สวัสดีนะครับผม
อ่ะก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แต่คลิปนี้พามาดูประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
มาเลเซีย
มาเลเซียนะครับ เอารถ
มาเลเซียเลยนะท่านผู้ชม
มางานด้วยนะครับ
โอ้โห
สุดยอด
ถือว่าใจรักสุดๆเลยนะ
โอ้มาไกล
จากประเทศอินโดนีเซีย เดี๋ยวเราไปทักทายกับพี่เขาหน่อย
อ่ะคุยกับพี่
My name ฮัสนี ฮัสนี่
Yeah.
โอ้ได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้ โอ้ชวนคุยยังดี พี่พูดไทยได้ไหม
ล่ามให้หน่อย
พูดไทยได้ไหมครับ
พูดไทยไม่ได้
พูด พูดไทยไม่ได้
พูดมาเลยได้
พูดมาเลยได้ โอ้พูดไทยไม่ได้ พี่มาไกลไหมครับ
ไทยไม่ได้ไทยไม่ได้
ไทยไม่ได้พูดไทยไม่ได้
ไทยไม่ได้
พูดไทยไม่ได้อ๋อมาจากมาเล
ไม่ได้ มาเลย
โอ
นี่มาเล้เซีย เดินทางมา
Yeah.
ยอด
ไกลไหม
ฮะ
เดินทางมากี่วัน
พูดไทยไม่ได้
พูดไทยไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ได้นิดหน่อย นิดนิด
นี่
นิดนิด นิดนิด โอ้ นี่นะโอ้ดูคันนี้
Thailand beauty มาจากประเทศมาเลเซียนะครับ
Here. Hard.
สวย
พยายามมองคุยกับ
Yeah. Very beautiful.
โอเคได้ละ
Me beautiful.
โอ้มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับทุกคนมาจากมาเลเซียเอารถมาโชว์เหมือนกันนะครับอันนี้ดูรถประเทศเพื่อนบ้านกันบ้างนะครับ
มั่วแล้วพี่สัน มั่ว ผมก็บอกเขาขับมา 4วัน พี่ล่ามได้ไหม
4 วัน
ผมล่ามไม่ได้แล้วผมพอพูดได้นิดหน่อย
ล่ามไม่ได้เหรอ
โอ
ดูรถจากประเทศ
้
มาเลเซียนะ
ประเทศเพื่อนบ้าน ภูเก็ตก็มาไกลนะเนี่ย
เขาขับ4 วัน
4 วันเขาขับมาเหรอครับ
เขาขับมาผมถามแล้วคนไลฟ์มา
โอ้ไล่มาด้วย
ไลฟ์สดมาด้วย
ขับมาเหรอพี่
ไปมาเลเซีย
4 วัน
4 วัน
4 วัน
จากมาเลมานี่เหรอครับ
ขับมาใช่
นี่ จัง
4 วัน
4 วันน่ะ
4 วันนะครับทุกคนเอารถมาโชว์ที่งานกาญจนบุรีนะครับ
แล้วน้ำมันไอ้ถังเล็กๆเนี่ยวิ่ง
เฮ้ยนี่งานอะไรนะ งานอะไรนะครับเนี่ย
Vintage Bike Thailand ครับ
Vintage Bike Thailand จัดทุกปีไหมครับ อ๋อจัดทุกปี
โอ้โหขับมาจากมาเลเซียเลยอ่ะโอ้โหไม่ธรรมดา
โอ้โห รถเขาก็สวยๆนะครับประเทศเพื่อนบ้าน
สปาเกตตี้
เขาเรียกรถอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ยอดเลยอ่ะ
นี่ฮะสุดยอดแต่ละคัน
มาดูแบบสไตล์มาเลเซียมั่งครับ
แต่ว่า
โอ้ดูดิ
คันนี้ มันเป็นอะไรวะเนี่ยมีโซ่
โซ่ คู่เลยอ่ะ
โอ้เนี่ยฮะ เป็นสไตล์มาเลเซีย
เขาว่าไม่ได้สไลด์มานะ
เอา พี่ก็เปิดผ้าให้ดูนะครับ
พูดไทยได้ไหมครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
พูดไทยไม่ได้
พูดไทยไม่ได้
แต่ว่า
อันนี้เป็นสาย สี
ฮะ
พานพี่
เฮ้ยคันนี้สายพานไว้ คันนี้ใช้สายพานนะครับ มันเป็น
เฮ้ยทำไม ของเขาเป็นอย่างนี้อ่ะโซ่
เอ้ยวิ่งมานานไอเห็ดขึ้นนะพี่
หิมะหิมะ
เห็ดขึ้น
หิมะ
เห็ดขึ้นโซ่ ไม่ใช่
เอาแล้ว
โอ้
ที่ถังน้ำมัน
อันนี้เขาพกกระน้ำมันโบราณพก
จากมาเลเซียครับ
ประเทศเพื่อนบ้านนะครับเขาก็ยังอยากมาเที่ยวประเทศไทยเลยนะครับ สุดยอดมาก เขาจัดทุกปีนะครับเขาจัดทุกปี นี่ฮะ โอ้ ขับรถมาจากมาเลเซีย <laughs> มาถึงไทยประมาณ4วันนะครับ ความพยายามเขาก็ อยากมาร่วมงานด้วยนะครับ แต่ว่า
อันนี้เป็นทะเบียนหรือเปล่า
เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาข้ามมาอย่างไรแหละครับแต่เขาต้องผ่านด่านอะไรมานี่นะครับน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวข้ามมานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับก็มีของอีกเยอะนะครับ รถแปลกๆอีกเพียบเลยนะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ